สรุปเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด สงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ถือเป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ไม่ใช่แค่การรบพุ่ง แต่ยังเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของโลกใบนี้เลยทีเดียว หนึ่ง สาเหตุของสงคราม อะไรคือชนวนที่ทำให้โลกต้องระเบิด มีหลายปัจจัยซับซ้อนครับ ผมขอสรุปเป็นหัวข้อสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง. ลัทธิจักรวรรดินิยม การแย่งชิงอาณานิคมและอิทธิพลของชาติมหาอำนาจยุโรปทำให้เกิดการปะทะกันอยู่ตลอด สอง. ลัทธิชาตินิยม ความรักชาติที่เกินขอบเขตนำไปสู่ความต้องการรวมชาติ หรือแยกตัวเป็นอิสระของบางกลุ่ม โดยเฉพาะในคาบสมุทรบอลข่าน สาม. ระบบพันธมิตร ประเทศต่างๆ จับมือเป็นพันธมิตรกันเพื่อความมั่นคง แต่กลับกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ความขัดแย้งเล็กๆ ลุกลามกลายเป็นสงครามใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว โดยมีฝ่ายมหาอำนาจกลางนำโดยเยอรมนี ออสเตรียฮังการี และฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยฝรั่งเศส รัสเซีย และสหราชอาณาจักร สอง. การสะสมอาวุธ ทุกประเทศต่างเร่งพัฒนากำลังทหารและเทคโนโลยี ยิ่งสร้างบรรยากาศตึงเครียดและไม่ไว้ใจกัน สาม. ชนวนเหตุ จุดระเบิดจริง ๆ คือการลอบปลงพระชนม์อาร์ชดิวค์ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการี โดยนักชาตินิยมชาวเซิร์บในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เหตุการณ์นี้ทำให้ออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบีย และด้วยระบบพันธมิตรที่เชื่อมโยงกันทำให้สงครามขยายวงไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วเข้ายุโรปอย่างรวดเร็วครับ สอง. เหตุการณ์สำคัญในสงคราม ตลอด สี่ ปีของการสู้รบ มีเหตุการณ์สำคัญที่ต้องจดจำ หนึ่ง. แนวรบด้านตะวันตก นี่คือสมรภูมิหลักที่ดุเดือดที่สุด การรบส่วนใหญ่เป็นการสงครามสนามเพลาที่กินเวลายืดเยื้อ และมีการสูญเสียมหาศาล อย่างยุทธการแวร์เดิง หรือยุทธการซอมที่ชื่อก้องโลก สอง. แนวรบด้านตะวันออก การรบระหว่างเยอรมนี ออสเตรียฮังการี กับรัสเซีย ถึงแม้จะเคลื่อนที่ได้มากกว่า แต่ก็หนักหนาสาหัสไม่แพ้กัน จนรัสเซียต้องถอนตัวจากสงครามในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เพราะปัญหาภายในประเทศ สาม. การเข้าสู่สงครามของสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด สหรัฐตัดสินใจเข้าร่วมสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะในที่สุด สาม. บทสรุปสงคราม หนึ่ง. การล่มสลายของมหาอำนาจกลาง เมื่อกำลังเสริมจากสหรัฐมาถึง ฝ่ายมหาอำนาจกลางก็เริ่มอ่อนแรงลง ท้ายที่สุด เยอรมนีก็ยอมรับความพ่ายแพ้ และลงนามสงบศึกในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เป็นอันสิ้นสุดสงคราม สอง. สนธิสัญญาแวร์ซายหลังสงครามมีการทำสนธิสัญญาสันติภาพหลายฉบับ ที่สำคัญที่สุดคือ สนธิสัญญาแวร์ซายกับเยอรมนี ซึ่งมีเนื้อหาที่รุนแรงมาก โดยเยอรมนีต้องรับผิดชอบสงครามแต่เพียงผู้เดียว จ่ายค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาล และถูกจำกัดกำลังทหาร ซึ่งความไม่พอใจจากสนธิสัญญานี้เอง ที่เป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง สี่. ผลกระทบของสงคราม สงครามโลกครั้งที่หนึ่งทิ้งร่องรอยบาดแผลและผลกระทบอันใหญ่หลวงไว้ทั่วโลก หนึ่ง. ด้านมนุษยธรรม มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนับล้านคน ทั้งทหารและพลเรือน ซ้ำยังนำไปสู่การแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่สเปน ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปอีกหลายสิบล้านคนทั่วโลก สอง. ด้านการเมือง จักรวรรดิขนาดใหญ่หลายแห่งล่มสลาย เช่น ออสเตรียฮังการี ออตโตมัน รัสเซีย และเยอรมนี มีการก่อตั้งประเทศใหม่ๆ ขึ้นมากมายในยุโรป และสหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจโลกแทนยุโรปที่อ่อนแอลง นอกจากนี้ยังมีการก่อตั้งสันนิบาตชาติ เพื่อพยายามรักษาสันติภาพ สาม. ด้านเศรษฐกิจ ประเทศที่เข้าร่วมสงครามส่วนใหญ่ ประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก หนี้สินพอกพูน และโครงสร้างพื้นฐานเสียหาย สี่. ด้านสังคม บทบาทของผู้หญิงในสังคมเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะทหารผ่านศึกต้องเผชิญกับบาดแผลทางจิตใจจากสงคราม สงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือบทเรียนประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของความขัดแย้ง และผลลัพธ์อันเลวร้ายของความแตกแยก และชาตินิยมที่รุนแรงครับ